อือหือกินหอยนางรมมันนี่แบบไม่ได้ตั้ง อร่อยนะทุกคนนะ มันจะอร่อยกว่าที่อันเป็นใสๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยเจ็บคอขนาดถ้ากับเป็นอย่าง วันนี้พาทุกคนมา งัดปูใบไม่ได้มานานมากนะคะ น้ำลงเยอะๆเนี่ย มันแค่สัปเดือนละสองครั้งวันนี้น้ำก็ลงบ่หลาย แต่ก็มาเพื่อได้ห้าหกตัวเจ็ดแปดตัวพาพี่น้องกินฝนลินเยอะๆฝนลินอีกสามสี่มื้อนะคะก็มาแหละพี่น้องที่หาอยู่เฮือนนี่จะน้ำลงแค่นี้เลย น้ำลงไม่เยอะนะคะ แต่ก็
ตัวเล็กจ้ะ ตัวเล็กตัวใหญ่วันนี้ก็อาจจะมีปะปนกันนะคะ นี่ ดูสิ เดี๋ยวขออนุญาตงัดก่อน วันนี้ปูอะไรก็เอาหมดเลยนะคะ นี่จ้ะ วันนี้ก็เอานะวันนี้ ไม่มีตัวเลือกเยอะ ของกำลังมีความสุขเลยเล่นตัวแม่ <laughs> ทนหลายๆ ไป บ่อยากเอาเปลือกมาได้จะได้ ก็จะงัดกลับอย่างนี้เลย หอย อืมเอาทั้งยวงก่อนอื่นนะคะไอ้ก็เอามาเยอะเนาะบางคนก็จะบอกว่าจะจะให้งัดแบบนี้บอแบบนี้นะอือหือเนื้อครีมมี่มาก ว้าวทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะสิบสามตัวใหญ่ๆอืมฉ่ำมากเลยทุกคน ขาวจั่วเลย อืมเนื้อครีมมี่น่ากินมาก ช่วงนี้คือช่วงกินหอยนางรมอร่อยนะคะทุกคน ที่มันลงท้ายด้วย อาร์ อี อะ ผิดวิธีไหมงัดผิดวิธีนะคะ แต่ว่าไอก็เอาไม่เยอะเนาะ จะเพิ่งดราม่าได้จ้ะเด้อเพราะไอก็บอกเอาเมื่อหมดนะ นี่โอ้โหทุกคน เพราะว่าการเอาหอยนางรมมันต้องเอาไปหมดนะ แต่ไอจะเอาแค่ พอกินเลยนะ ตัวที่ห้า โอ้ฉ่ำมาก ครีมมี่มาก กลับไปถึงแล้วก็เอาไปลวกล้างลวกลวก กินได้เลยจ้ะ ไซส์แบบพอดีคำ เลือดแจผสมไป ไป อือหือได้กินหอยนางรมมันนี่แบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่ามาหาปู นี่จ้ะ อือหือ ดูสิทุกคน น้ำครีม อืม อาจสิบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก ประมาณนี้ละ อืม โอ้โห มีแต่เนื้อครีม เนื้อมันไม่คืออร่อยนะคะในใสๆยังบ่แซ่บสักตัวนี้เลย แต่เราเก็บไม่สวยเอง เราไม่โทษใคร เราเก็บไม่สวย อืม น้ำออก แค่ไม่กี่ตัวเองจะเต็มตลับ โอ้ยเนาะบ่ได้ น้ำลึก ว้าว ขาวจั๊วะ แน่ จบ พี่น้องเอ้ย มีดหักแล้วจ้ะ จบชิ้นจ้ะ จบชิ้นแล้ว เอ้ย มีดหักคาหอย โอ้ย พอแล้วจ้ะ สุดท้ายละ พอละ โอ้ย ไปซื้อมีดใหม่ ได้สนิทพอกินแล้วล่ะ มีผักคาหอยพี่น้อง ที่ล่างก่อน ได้พอกินอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งประมาณสิบสามตัวนี่แหละบ่ได้งัดหลาย หมดแล้วหมดปัญญาแล้วจ้ะ บ่มีอุปกรณ์ คนก็พอดีแหละเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้เบิ่ง ได้สำได้ ไปล้างอยู่เฮือนพี่น้อง เมื่อเราจะประมาณสิบสามตัวพอได้กิน เนื้อแบบว่าครีมมี่มากแบบนี้คือมันอร่อยนะทุกคนนะ มันจะอร่อยกว่าที่อันเป็นใสๆอ่ะ อืม ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ อาจจะเล็กๆน้อยๆ ปะปนกันไป เจอกันคลิปใหม่ค่ะ น้ำขึ้นพอดีจ้ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ